สวัสดีครับ มาจะเจอกับผมอีกแล้วนะครับผมกับอาจารย์ปรีชาคือเก่านะครับผมวันนี้ผมก็จะสาระดีๆมาบอกกล่าวกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามานั่งคุยนั่งพูดนั่งคุยกันดีกว่านะครับว่า ปั๊มตัวนี้มีหน้าที่แบบไหนทำอะไรข้อแตกต่างแบบไหนนะครับผมแล้วก็ส่วนอะไรมีอะไรมีอะไรมั่งประเด็นหลักๆผมจะเจาะเอาประเด็นหลักๆมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับเรามานั่งคุยกันนะครับ แต่วันนี้รุ่นถังกลมเป็นรุ่นออโต้ถังกลมผมจะไม่มีตัวอย่างนะครับผมก็เลยเอาประเด็นที่ว่าเป็นปั๊มเป็นสี่เหลี่ยมเป็นแรงดันคงที่นะครับมายกประเด็นให้ก่อนนะครับวันนี้ แล้วส่วนอะไรตัวอื่นแต่ผมก็จะอธิบาย เจาะเข้าไปทีละจุดทีละจุดทำความเข้าใจกับหน้าที่ทำงานของอะไรแต่ละตัวแต่ละชิ้นนะครับ อันนี้เป็นปั๊มมิตซูแรงดันคงที่นะครับถ้าเป็นของฮิตาชิก็จะเป็นสีเทาๆนะครับ การทำงานของเขาเนี่ยผมจะเจาะประเด็นหลักๆเลยคือกล่อง flow switch นะครับ อาการเสียของเขานะครับเรามาพูดถึงเรื่องอาการเสียนะครับ กล่อง flow switch คืออยู่ตรงนี้ นะครับ กล่อง flow switch ตรงนี้นะครับอะไรจะเป็นตัวนี้นะครับนี่คือถอดออกมาแล้วอันนี้ ตัวนี้ผมเปลี่ยนให้กับคุณลูกค้าไปแล้วนะครับผม อันนี้วิธีการเปลี่ยนผมก็ทำไว้ได้หลายคลิปนะครับเข้าไปดูได้เลยนะครับ การเสียของเขาเนี่ยหนึ่ง ลิ้นปอกแป๊กปอกแป๊กตรงนี้ส่วนมากจะหลุด เขาจะมีแรงอัดแรงดันของน้ำเขาเรียกว่ามันไม่เสมอมีการทำงานเองอยู่เรื่อยๆนะครับผมมันก็จะเป็นจุดบอดให้กับตัวกล่อง flow switch เสียนะครับ ดังนั้นหน้าที่ตัวนี้เวลาการทำงานของเขาเนี่ยหนึ่ง เปิดน้ำปุ๊บขึ้นมาใช้ปุ๊บสั่งงาน สั่งไฟระบบไฟจะจ่ายมาตรงนี้ครับผมเขาเรียกว่ากล่องดิจิตอลครับมันจะเป็นกล่องพวกมีอิเล็กทรอนิกส์อยู่ด้านในนะครับผม หลายท่านถามว่าอาจารย์ซ่อมได้ไหมตัวนี้ ผมเห็นมีหลายท่านนะครับผมช่างอิเล็กทรอนิกส์แกก็ท่านก็แกะซิลิโคนพวกนี้ออกมาแล้วแกก็ทำการเชื่อมเปลี่ยนอะไรอยู่ด้านในซึ่งถามว่าได้ไหม ได้แต่การใช้งาน อาจารย์ไม่มั่นใจว่าจะยาวหรือสั้นนะตรงจุดนั้นนะครับเพราะว่าอาจารย์ก็ จะไม่ซ่อมส่วนมากจะเปลี่ยนตัวใหม่นะครับ เปลี่ยนตัวใหม่ก็อยู่ที่พันกว่าบาท ต้นทุนนะครับส่วน ในการทำงานของช่างเขาก็จะต้องมีบวกค่าลุงค่าแรงค่าน้ำมันน้ำมันนะครับอันนั้นก็ว่ากันว่าเขาจะเท่าไหร่นะครับ หนึ่งเวลาใช้น้ำแล้วมีร้อนออกมาเป็นบางครั้งนะครับร้อนออกมาฟูบในช่วงแรกๆบางครั้งชงกาแฟได้เลยนะครับ แถวนี้จะร้อนมากๆแถวหัวเรือนแถวด้านหน้าจะร้อนมากๆเนื่องจากกล่องมันไม่ตัดไม่สั่งงานนะครับมีการไหม้ของอิเล็กทรอนิกส์อยู่ด้านใน เขาไหม้อันนี้เขาจะไม่สั่งงานแล้วนะครับเขาจะไม่ตัดเลย สั่งทำงานอยู่อย่างเดียวปื๊ดปื๊ดอยู่อย่างเดียวเลยนะครับผมแถวนี้จะร้อนหมดนะครับร้อนมากๆเลยแถวนี้ก็จะร้อนมากๆนะครับ จะทำให้ฝาพวกนี้กระเด็นนะครับเนื่องจากพลาสติกตรงนี้เจอน้ำร้อนเจอความร้อนจะมีการขยายตัว เกลียวเกลียวตรงนี้ก็จะมีการขยายนะครับตรงเกลียวตรงฟันเกลียวตรงนี้ ตรงนี้ นะครับตรงนี้เขาจะล้มจะโน้มขึ้นหรือบางอันนี้ก็จะ หลุดออกเลยนะครับ เกลียวตรงนี้ก็จะเสียด้วยนะครับอันนี้ ประเด็นกล่องไม่สั่งงานกล่องไม่ทำงานแต่วิธีการต่อวิธีการเปลี่ยนวิธีการอะไรก็อาจารย์เคยสอนไว้นะครับ อันนี้ประเด็นหลักๆเลย น้ำร้อนนะครับน้ำร้อนแล้วบางตัวหรือบางจุดหรือบางที่อาจจะไม่ทำงานเลยนะครับอาจจะนิ่งเงียบแล้วให้พยายามสังเกตดมดูกลิ่นเหม็นไหม้ออกมานี่ก็เตรียมตัวได้เลยนะครับ แล้ว มีท่านหนึ่ง ครับอันนี้มาอีกประเด็นหนึ่งนะครับ อาจารย์สปริงเนี่ย ตกลงของผมเนี่ยมันไม่มี แต่ยังใช้งานได้ไม่มีการกระแทกไม่มีเสียงอะไร ก็ถือว่าใช้ได้ครับผมถ้าหากไม่มีการกระแทกของตัวปั๊มในกรณีที่ปั๊มมันตัดนะครับ ถ้าหากปั๊มตัด จุ๊บจุ๊บจุ๊บเสียงนิ่มๆเบาๆก็ไม่มีปัญหาตรงจุดนั้น แต่ถ้าหากปั๊มตัดแล้วกระแทกตึ้ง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 เนี่ยต้องรีบหาสปริงแบบนี้ใส่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นฮิตาชิหรือมิตซูฟูกิกามาจ้าอะไรเหมือนกันหมดนะครับ ถ้าหากมีการกระแทกท่อ ที่บ้านเราเนี่ยตัวแถวๆปั๊มเนี่ยให้รีบหาสปริงใส่ใส่ก็ตามนี้ปุ๊บ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้ พอปั๊มเขามีสปริงปุ๊บในการตัดของเขาจะนิ่มจะไม่มีการกระแทกจะไม่มีการสะบัดของท่อ เขาจะดังฟุบฟุบฟุบดังนิ่มๆนะครับผมต้องรีบหาสปริงใส่อันนี้คือ ปั๊มกระแทกตึงตึงตึง ในเรื่องสปริงนะครับ ปิดฝาให้แน่นตามเดิม อันนี้ก็ไม่มีสปริงครับผมผมเพิ่งหาสปริงใส่ให้ผมก็เลยมาทำคลิปบอกว่ามีการกระแทกลักษณะเป็นแบบนี้นะจะได้รู้กันครับผมจะได้หาซื้อสปริงใส่ได้นะครับ ต่อไป ตัว pressure switch เวลาปั๊มทำงานอยู่ที่บ้านนะครับ ตัดต่อบ่อยๆตื้อตัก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  นะครับดังที่พี่ชาบอกนะครับ เราจะทำอย่างไรไม่ได้เราจะเซตยังไงไม่ได้นอกจากเราจะต้อง มาปรับตัว pressure นะครับคือตรงนี้นะครับ ปรับตามเข็มนาฬิกา หมุนไปตามเข็มนาฬิกาเราก็ต้องทำสี mark ตัวนี้ให้แตกตัวก่อนนะครับ ทำให้มีการแตกหรือมีการขยับก่อนนะครับ กดเข้าไปอย่างนี้ นะครับกดเข้าไป ให้มันบุ๋มลงไปเลยครับผมเราก็จะหมุนได้หมุนไปตามเข็มนาฬิกาปรับ เปิดน้ำไว้ตื้อตัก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 เราก็จะหมุนปรับจนกว่าจะหายจืดแล้วก็พอนะครับแต่การปรับของเราเราต้องดูด้วยนะครับปั๊มที่บ้านเรามีน้ำรั่วน้ำซึมน้ำอะไรไหมนะครับผมเพราะว่าการปรับเนี่ยจะเพิ่มแรงดันขึ้นมาอีกนิดหนึ่งเลยนะครับดังนั้น ข้อควรระวังเวลาปรับให้ดูตรงจุดนี้ของเราด้วย ดูก๊อกที่บ้านเราด้วยนะครับว่าก๊อกก็มีปัญหาเหมือนกันเพราะว่ามันบีบน้ำก๊อกตันน้ำออกไม่สะดวกก็จะพาให้ปั๊มนะตึกตักตึกตักตึกตักเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ในเรื่องการปรับตัว pressure นะครับ ต่อมาเป็นเรื่อง Air Charger อันนี้ของมิตซู ถ้าหาก มีการใช้น้ำแล้วมี น้ำปุ๊บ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  ปนมีอากาศปนน้ำออกมานะครับผมมีอากาศปุ๊บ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 อย่างนี้ก็แสดงว่า ตัวนี้เสียก็ให้จัดการเปลี่ยนอะไหล่ได้เลยนะครับซื้อตัวใหม่มาอาการหลักๆเลย ถ้าหากมีน้ำปนอากาศออกมาก็คือตัวนี้เสียแน่นอนเวลาใช้น้ำ ปุ๊บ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 แล้วก็จะหายนะครับช่วงแรกๆก็จะปุ๊บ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  พอใช้ไปสักพักหนึ่งเขาก็จะหายอันนี้ให้จัดการในเรื่องตัว Air Charger ได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับให้เปลี่ยนแล้วของฮิตาชิเป็นแบบไหนครับอาจารย์ของฮิตาชิแบบนี้ เปลี่ยนเหมือนกันนะครับถ้าหากมีน้ำปุ๊บปุ๊บปุ๊บออกมานะครับผม ส่วนของมิตซูการปรับ ก็เหมือนกันกับของฮิตาชิเมื่อกี้ของมิตซูจะเป็นสีดำนะครับผมของฮิตาชิจะเป็นสีเทานะครับ สีจะแตกต่างกันถามว่า ทดแทนกันได้ไหมได้นะครับทดแทนกันได้ขอให้ค่าตัดเท่ากัน นะครับค่าตัด ให้เท่ากัน เปลี่ยนได้นะครับเปลี่ยนได้นะครับ อันนี้ เราสามารถปรับแต่งตามที่คลิปที่อาจารย์บอกไว้หลายๆคลิปนะครับ ก็ สามารถปรับแต่งใช้งานได้ภายในบ้านเรานะครับ วันนี้ผมก็จะเอาแค่นี้ก่อนสาระแค่นี้ก่อนนะครับก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับขอให้ เอฟ ซี ทุกท่าน ลองดูในคลิปแล้วก็ลองศึกษานะครับส่วนกระบอกไดแฟ้มประเด็นพวกนี้ปั๊มไม่ตัดนี้ไม่เกี่ยวนะครับเป็นประเด็นหลังนะครับผมจะไม่เกี่ยวกับเรื่อง ตัวนี้กระบอกไดแฟ้มโอกาสเสียยากมาก โอกาสเสียนี่ ยากมากๆน้อยมากครับน้อยมากที่จะเสียครับ ส่วนมากจะไม่เสียเอาเลยนะครับส่วนมากจะมาตัวอื่นมากกว่ามาตัวนี้ ตัว pressure switch กับตัวกล่อง flow switch ส่วนตัวนี้ จะไม่ค่อยมีปัญหาถึง ไนโตรเจนอยู่ในกระบอกตัวนี้หมดหรือไม่มีเราก็ยังสามารถใช้งานได้อยู่นะครับตัวนี้ใช้ไปก่อนนะครับค่อยมาเช็ดทีหลังนะครับตอนนี้เอาแค่นี้ก่อนผมขอขอบคุณทุกท่านทุก เอฟ ซี ทุกกำลังใจนะครับที่คอยติดตามกันและทุกคอมเมนต์นะครับ คุณบอกว่า ดูแล้วเพิ่งมาเข้าใจกับคลิปนี้คลิปอื่นมันเป็นยังไงแต่คนอื่นเขาเขาดูแล้วก็ซ่อมได้ทำได้แต่คุณบอกว่าดูมาทุกคลิปแล้วมีคลิปนี้แล้วโอเคดีกว่าเพื่อนอะไรประมาณนี้คุณก็ ถ้าหากเวลามันยาวเวลามันไม่อะไรก็ไปดูอาจารย์ท่านอื่นครับผมส่วนมากผมก็จะเป็นซีของคุณนะครับคุณก็ไปดูอาจารย์ท่านอื่นได้นะครับไม่ต้องมาสนใจในเรื่องกับของอาจารย์ปรีชาว่ามัน เป็นช่างพื้นๆนะครับผมเป็นช่างพื้นบ้านไม่ใช่ช่าง ใหญ่โตโมโหลานนะครับผมส่วนวันนี้เอาแค่นี้ก่อนค่อยเจอกันใหม่ครับ